พลอยสติแตกเห็นปิ่นร่างซ้อนเกรซบีบคอเจี๊ยบระบายความแค้นฝั่งใจ จอสะอึ้งจึ้งมากแม่สำหรับละครพีเรียดดราม่ารสแซบรอยรักรอยบาปของค่ายดาราวิดีโอที่สนุกเข้มข้นตั้งแต่รุ่นแม่สู่รุ่นลูกแบบไม่มีแผ่ว ความแค้นฝั่งใจก็เช่นกันล่าสุดพลอยรันดภามันตลัมพะหลอนเห็นปิ่นชรินพรเงินเจริญเป็นเกรซพัสสิตาอาทิอนันตศักดิ์แถมยังบีบคอเจี๊ยบพิจิตราสิริเวชภัณฑ์ระบายแค้นอีกฉากนี้เป็นตอนที่หนูยิ้มปิ่นชรินพรมาเก็บดอกปีบแล้วทองเกลียวพลอยรันดภาผ่านมาเจอดันเห็นภาพซ้อน เห็นหนูยิ้มเป็นจวนเกรซพัสสิตาเลยเข้าไปกอดหนูยิ้มงงแล้วคุณหญิงระยาเจี๊ยบพิจิตราเข้ามาเห็นเลยรีบไปผลักทองเกลียวออกจากหนูยิ้มทองเกลียวเห็นคุณหญิงระยาก็สติแตกปรีเข้าไปบีบคอจวนในร่างหนูยิ้มเข้าไปช่วยห้ามยกกองไปถ่ายทำที่โรงถ่ายลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีซึ่งความยากในการถ่ายทำฉากนี้คือการซ้อนร่างของตัวละครจากปิ่นเป็นเกรซการวาง blocking จึง สำคัญมากโดยเฉพาะปิ่นกับเกรซนอกจากแต่งตัวทำผมเหมือนกันแล้วก็ต้องจำ acting ท่าทางการแสดงของอีกคนให้ได้ด้วยเพราะว่าเวลาตัดต่อจะได้ออกมาเนียนที่สุดพี่หลุยสยามสังวริบุตรผู้กำกับเลยต้อง brief ปิ่นกับเกรซเป็นพิเศษหลังจากอธิบายเทคนิคการถ่ายทำเสร็จแล้วก็ถึงเวลาถ่ายทำเริ่มที่ปิ่นนั่งเก็บดอกปีบอยู่ แล้วพลอยในสภาพล่องลอยเดินเข้ามาหาปิ่นพอปิ่นหันมาพลอยก็ตรงปรีเข้าไปกอดจับหน้าจับตาปิ่นเพราะพลอยเห็นปิ่นเป็นเกรซซึ่งพลอยต้องเล่นสองรอบและท่าทางการเล่นก็ต้องเหมือนกันซึ่งเจี๊ยบก็ต้องเล่นสองรอบเหมือนกันพอเจี๊ยบเห็นพลอยกอดรัดปิ่นเลยเข้าไปกระชากผลักพลอยออกแล้วดันปิ่นไปด้านหลัง ไล่พลอยออกพลอยสติแตกเมื่อเห็นเจี๊ยบเลยตรงปรีโวยวายเข้าไปบีบคอเจี๊ยบทันทีเจี๊ยบดิ้นรนพยายามต่อสู้แต่สู้แรงบ้าของพลอยไม่ไหวพยายามยื้อยุดกันอยู่สักพักจนปิ่นต้องเข้า มาช่วยดึงพลอยออกและเกรซก็ต้องเล่นแบบนี้เช่นกัน กว่าจะถ่ายทำเสร็จก็ใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างนานแต่ภาพออกมารับรองว่าเนียนกริบแน่นอนทั้งนักแสดง ผู้กำกับการและทีมงานทุกภาคส่วนพิถีพิถันทุกขั้นตอนโปรดติดตามชมละครรอยรักรอยบาป ออกอากาศวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า